วันนี้เราจะมาตัดองุ่นกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นมารยาทไทย ฝากกดไลค์คนละหนึ่งที ถ้าให้ดีแล้วก็กดติดตามไปด้วยเลยนะครับ ส่วนใครที่จะแสดงความคิดเห็นก็ส่งกันมาได้เลยนะครับ ผมชอบอ่าน เราก็เดินทางมาถึงบ้านคุณอำนาจนะครับ สวนคุณอำนาจ จะตัดสายพันธุ์บิวตี้นะครับ วันนี้ที่เห็นน้อยๆนี่นะครับ เพราะว่าเขามาตัดกันไปจะหมดแล้วครับ ยังดีนะครับที่เหลือไว้ให้เรา
เดี๋ยวชิมเลย ลองตัดดู
เอาตัดสิ ให้แม่มาตัด แม่ถือให้ อย่างนี้เหรอ เออถือจับไว้อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวมันก็ร่วงลงเลย
ไปเลย เพียแป้งเริ่มมาบ้างแล้วนะพี่นะ มันไม่ได้ฉีดยา เข้าไป
ได้แล้วหนึ่งพวง
อันไหนลูกดูสิ
นี่นะเนี่ยแถวนี้สวยๆอะแข็งๆทั้งนั้น
เออเสียดายมันได้ในแม่เนาะ
เนี่ย
เออ
เออ
ได้แล้วพวงใหญ่
ตัดไปเลยพี่ตัดไปเยอะๆ
คุณอำนาจตัดเลยครับ นี่ครับคุณอำนาจเจ้าของสวน
ขายดีไปเนาะ
เสร็จแล้วเราแวะมาดูองุ่นใบคานัว ของคุณอำนาจนะครับ อันนี้นะครับเป็นพันธุ์ใบคานัว อันนี้คือที่เรามาชิมไว้คลิปที่แล้ว วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ